นี่ไงหมุนเอ้าเฮ้ย โอ้โห โอ้เฮ้ย
ดูสนุกเลยเนาะบ้าน
ใครไม่อยู่อ่ะ
คิมไง
ไอ้พิมพ์วันนี้ไอ้โดไปไหนวะ
ไม่รู้ปกติมันก็ไม่ค่อยเข้ามาอยู่แล้วนะ
มันบอกว่า มันไม่บอกอะ
มาแล้วโทษเดี๋ยวอาจจะอาจจะนอนตัวทิ้งไว้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวไปหาทำหาอะไรกินก่อน
อือฮึ
ตกปลา
เอ้าคุณนอนบ้านข้าวทำไมโผล่นี่เนี่ย
ไอ้ข้าวอย่าลืมไอ้นี่ด้วยนะเอ้ยเชี่ยมีชายหาด มีงานแมงกะพรุนนี่ว่า
เออ
วันนี้งานแมงกะพรุนเหรอ
ไม่ใช่วันนี้งานไอ้นี่
ไอ้ยแมงกะพรุนมันต้องไอ้นั่นเดี๋ยว
งานซุปอาหาร
มันต้องตอนกลางคืน เออเอาอะไรไปใส่ดีวะ
พริกไง
เฮียกูอยากเอา เอาเอาถ่านไปใส่
ใกล้เหี้ยละไม่เผา
ใส่อะไรละคุมมั่งอ่ะ
มันมันไม่มีผลนะมันแค่ว่าอร่อยไม่อร่อย
เออ
มันโตเป็นแถวเลยเราจะเก็บเป็นแถวไหมหรือว่าไง
เก็บไป
ของป่าเลยนะ
เอาต้องเป็น ของป่าไม่ใช่เหรอ
ของป่า
เออมันของป่าได้ได้เวลของป่าเอาวะล่ะ
ใคร ใครจะเอาเปลของป่าไหมล่ะของป่าใครเปลเท่าไหร่แล้วอะ
เอาเอาไปก่อนไป
มันก็เก็บเก็บด้วยกันก็ได้มั้ง
ให้ให้คนหนึ่งอะอัพสุดไปเลยก็ได้มั้งตอนนี้ของป่ากูเพิ่งเวลสองเอง
ตอนนี้ของป่ากูเวลสี่
มีใครเยอะกว่านี้อีกปะก็เอาไปเลย
ของเป่าเวลสามเอง
สาม
เอองั้นเทียนเหมาไปเลย
เอาไงให้กูเก็บหรือว่า
เก็บเลย
เหมาไปเลยเหมาไป
เก็บไปให้หมด
เก็บพร้อม
เลยเพราะ
เหมา
กันเลยไป
มึงจะได้เพราะมึงจะได้รีบรีบมีเวลเยอะรีบครับครับของอ่ะ
เลยแล้วกัน งั้นกูเหมาเลยแล้วกันนะ
เหมาเลย
เอาเลยเอาเลย
มาแล้วอีเวนต์จะมาแล้วอีเวนต์มาแล้วหรือพรุ่งนี้วะ
พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อ้าวเหรอ ไอ้เหี้ยงั้นวันนี้กูทำข้าวแดกกูมา
ไอเทียนมึงเราเราเสร็จแล้วนี่ไปซื้อไก่หรือซื้ออะไรมาเพิ่มเลย
อ่า
คือมันมันฟักได้อะแต่เราจะไอ้นี่เลยปะล่ะ
แล้วแต่ได้หมดอ่ะ
ค่อยๆฟักไปก็ได้บางทีละตัว
หมดแล้วพลังงาน
เออ ไม่ถึงในเกมใช่ไหม
ในเกมนั่นแหละ
ชีวิตจริง
กูยังเล่นได้เรื่อยๆอะ
ปวดหลังมากเลยตอนนี้
ให้เอาไอ้นี่ไปได้ปะวะ
อะไร
ไอ้ กระป๋องโค้กอะ
บาด
กระดาษหนังสือพิมพ์ อาจจะฝาดหน่อย
เพื่อนๆคิดถึงกูเปล่ากูมาแล้วกูมาแล้วกูขอโทษต้มมาม่ามากูไม่รู้มันนาน
จบวันพอดีอะ โอเคตากูแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันเดี๋ยวมา
ผัดกันไป อะไรวะเนี่ยโคตรสู้ชีวิตเลย
เออวันนี้เทศกาลนะอย่าลืม
เออ
นี่กูทำยำด้วย
อ้าวชิบหายแล้วเราวิเชียนจะมาได้ไงอ่ะ
กูยังอยู่
เออไอเทียน
ก็ถ้าไอเทียนยังไม่มาแล้วมันผ่านไป quest มันอีเวนต์มันผ่านไปแล้วกูก็แค่กดออกเทียนกูจะรอมึงถึงแค่บ่ายโมงนะเทียน
มันจะได้ยินไหม
<laughs>
กูมาละ
เย้
เฮ้ยทันตอนแรกนึกว่ามึงจะมาไม่ทันอีเวนต์ซะละ
โอเค อีเวนต์เริ่มเหรอ
งานมันเริ่มแล้วไม่ใช่เหรอ
มาสิเริ่มแล้ว
เริ่มตรงไหนอ่ะ
ชายหาด
ที่ชายหาด กูเอายืนหน้าจุ่มอยู่ตอนนี้
แล้วเอาของที่จะใส่ไปยัง
เพชรอยู่ในตัวกูอะ
ใส่คนเดียวป่ะเลยว่าต้องใส่ด้วยหมด
กลัวปลาไปใส่ ไม่น่านะกูเดี๋ยวกูปลาไปใส่
มีแต่สาหร่ายอ่ะเพิ่มความอูมามิ
งั้นกูเก็บสวิตช์พีตรงนี้แล้วกัน สดๆเลย อืม รสชาติมัน <laughs> เหงื่อตกเลย มันน่าขยะแขยงจัง <laughs> วิธีฉันขอผ่านก่อนแล้วกันอะไรวะเนี่ย
อะไรอะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
การ การรวมมิตรของเราสี่คนมันไม่ได้เหรอเนี่ย
เหี้ยกูใส่ปลาสดเข้าไปมันไม่ได้เหรอ
คุณต้องมีใครบางคนใส่วัตถุดิบเกรดต่ำลงไปแน่ๆเลยโอ้โห
ไอ้ที่กูใส่ปลาดาวสีม่วงด้วย
เออ
เอาล่ะมีใครอยากลองบ้างไหม
ไอ้เหี้ย
มึงใส่อะไรไปเทียน
สาหร่าย
โอ้
รู้ตัวคนร้ายล่ะ
สาหร่ายก็น่าจะอร่อยเลย
แต่มันเป็นขยะนะ
ลองกูสวีทพีเลยนะ
อืม
กินอะไรอ่ะ กินอะไรไม่เคยแบ่ง
อืม
กินอะไร
อืม
อืมอุ้มมัมมี่
ไก่กระเทียม
อือหือ
อื
กรอบพี่ผายเลยไก่กระเทียม
ม
เชี่ยพรุ่งนี้หิมะตก
จริงปะ
เชี่ยหน้าร้อน
พรุ่งนี้หวังว่าจะมีเม็ดสีฟ้าๆเต็มฟาร์มนะ
อย่าหวัง
ไอ้เฮียยังไม่โต
พริกพริกโตพริกโตพริกโต
เออ
พี่โตอีกแล้ว
ไอ้เฮียพริกโตมาสามรอบแล้วบลูเบอร์รี่ก็ยังไม่โตเลย
ใจเย็นดิ
ปาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้นล้น
ใครล้นอ่ะ
ของใครไม่รู้
หนึ่งสองสาม มึงเก็บมันจะล้นเลยเหรอ
มันมันพลักมันทะลักออกมา
นี่แค่ปีหกสิบต้นนะ
เทียนเทียนลองเทียนลองชูพริกดิ ใส่จานไว้หน่อย <laughs> ไม่ดูเด็ดวันนี้พริก
กูชอบจังเลย
โคตรดี
ไหนผลประกอบการเท่าไหร่วะรอบนี้
เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ครั้งนี้อ่ะมี โอ้ร้อยห้าสิบหก
โอ้โห
รวมๆเป็นสองร้อยกว่ากว่า จัดปะ
เยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ
แน่นอนนะครัช
อย่าลืมไปนั่นแล้วกันนะเก็บไว้ทำบันเดิลด้วย
โอ้ไม่ทันแล้วทิ้งหมดเลย
ไม่เป็นไร
สองวันเนี่ย
อีกตั้ง
สองวันโตสองวันโต
สองวันโตสองวันโตไอ้โคตรเด็ดเลย
ก็เด็ดก็พริกมันเด็ดไง
เออว่ะ
เออพริกมันก็ต้องเด็ดอยู่
golden pickaxe ก่อน
เออ
เย
นั่งรถแบบ
่ ที่ขุดทอง
ขุดโถ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ copper trash can คืออะไรอ่ะ
ถังขยะไง
เมื่อทิ้งของลงไปแล้วจะสามารถเรียกคืนได้เพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ดี
อ๋อไออัปเกรดอะนะ
อืมอัปเกรดถังขยะ
ก็กด E ตอนลากถังขยะตอนลากของลงไปทิ้งในถังขยะเราจะได้เงินด้วยไง
อ๋อ ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นใช่ไหม
อิริเดียมอีกแล้ว
เฮ้ยทะเลเปลี่ยนสี
แม่ง เฮ้ยใช่เหรอ
เออสีเขียวมรกตเลยน่ะ
ทะเลไหนข้างล่างเหรอ
ทะเลสีดำ
อันนี้ทะเลสีเขียว
ทำไมบอเจ็ต
แต่หำก็ด
เฮ้ย
อืม
แปลก
ดำไม่ดำ
ๆทำทำ
ำดำ
โอ้ยาวเชียว
เฮ้ยเทียน
<laughs> นอนเร็วจังวะ
นอนแล้วเทียน
อืม
ไหนทะเลสีเขียว ไปดูเลยดิ
เดี๋ยวเข้าอ่ะ
เอาเลย เต็มปากเลยมั้ง
อุ้ย
โอ้ยเอาอีเวนต์ซะงั้น หาเวนไม่เจอเอาแล้วมึงมาทำไมเนี่ยเขา
แหวนอยู่ขวาบนน่ะ
อ่า อย่ามาวนตรงนี้
มึงอยู่ตรงนี้อ่ะ
เมย
เออมันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลางกลางกลางอ่ะเออตรงนั้นนะ
กลางมึงวนดิวนเออนั่นแหละวนเลยวน ไม่ใช่ตรงนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้
เอออยู่ตรงนี้เออนั่นแหละ เฮีย แล้วกูก็หันด้วยนะหันซ้ายหันขวา มึงมาทำอะไรเนี่ย เรื่องอะไรมาทดแทนไม่ต้องไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันซื้อใหม่ อืม
ไม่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 ตอบหาตอบหาตอบหา
ซื้อ มันไม่มีตอบหามีแต่เสียใจด้วยนะอย่างเงี้ย
เสียใจด้วยนะเสียใจด้วยนะเสียใจด้วยนะตอบเสียใจด้วยนะอย่าอย่ากดอย่าตอบซื้อใหม่นะ
รู้รู้ ซื้อใหม่ทำไมล่ะไอ้บ้าไม่ต้องหาดิ
อ่าเลย
เออไปเฮลี่เราไปหากันมาแล้ว เฮ้ยทำหน้าเปล่งประกาย กระโดดด้วย โอ้โหโคตรวิงวับเฮ้ย โอ้ยเติบโต
ไปเกี่ยวต้นไม้ทิ้งไว้นี
มาเกมได้เวลาละ
่
กูต้องสามสองหนึ่งเดี๋ยวกูเลยต้องเข้าดิ
โอ้โหสีแม่งแบบโอ้โหดูเดินขึ้นมาตรงนี้ดิ
อืม
เฮ้ยพริกตายไปต้นนึงอ่ะสองคนก็ได้ไม่รอดอ่ะ
เอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาคนที่สุด
ครับกำลังไปกำลังไป
กูจะเอาให้ถึง
อย่าลั่น อย่าลั่นเบอร์รี่นะ
โอ้โห
อ่าช่องเก็บของกูเต็ม
สีมันแสบตาเลยวะ
กูจะเอาให้แบบเพนนีแม่งแดกแต่เมลอนจนถึงปีหน้ากูบอกเลย
อยากจะอัดเมลอนเข้าปากเธอ
มาละ อยู่บนสวนใช่ไหม
มา ใช่
เราจะไล่จากตรงไหน
ถือจานเอาเมลอนก่อน
เอาเมลอนกันเอาเมลอนกัน
ไปไปซ้ายใช่ไหม
หนึ่งเดือนหนึ่งสองสาม เอามาตอนนี้ไล่ไปขวา
ไป เอาตามเจ้าของสวน
อันหนึ่งสองสาม
ไปไปขวาใช่ไหม
กูว่าเก็บผักทั้งวันไหนเฮีย
จริงโอ้โหลายตามาก
หนึ่งสองสาม
อือหืออือหืออือ
โอ้ my
โอ้
อืออือ
god
อือโอ้อืมอร่อยอันนี้อร่อยเลย
my god
อย่าลั่นนะอย่าลั่นนะโอเคไอ้เหี้ยใครลั่นอ่ะ
อะไรไข่ลั่นแหละ
อ่ะเอาเอาแถวนี้เลยแถวล่างเนี่ย
ท่านี้เหรอ
ไม่เด็ดตรงนี้ก่อนเหรอ
เออเด็ดข้างบนเลยนะ
เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ จะได้เด็ดเด็ด
จะได้ไม่ลั่น เด็ดเด็ดกันเลย
เอามาหนึ่งสองสาม เอาไม่มาทางนี้อ่ะ
มันติดสปริงเกอร์เลย
เอามาติดสปริงเกอร์
มามามาตอนเนี้ยเดี๋ยวจะติดสปริงเกอร์นะ
โอเค
ติดปะวะโอเคหนึ่งสองสาม
อย่าลั่นนะ ไล่เก็บก่อนดิ
ใครเก็บข้างล่างมาแล้ววะ
ทำไมมันไม่เข้าตัววะ
แหละ
อ้าว
เฮียแค่นี้เบอร์รี่ร้อยลูก
อ้าว เอามีใครถ่ายแถวล่างไว้หรือเปล่า
ใครไถ่อะ
ไม่รู้ใครถ่ายไม่รู้
แล้วช่างเถอะปะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้โห เกมแหลก
เออแค่นี้ก็คุ้มละ
โอ้แหลกแหลกแหลก
แหลกจริง
อ่า
เฮียเบอร์รี่จะสองร้อยละ
อยู่ตรงนี้แล้วไปทางซ้าย
นึงทำไมมันมันไม่ดูด
มาตรงนี้อ่ะ
คอม คอมสองเลนได้ปะวะมันแบบ
น่าจะได้เอาก็ได้มาก็ได้มา
ตรงนี้จะวิ่งลูดไหม จะครอบสองเลนเหรอ
อ่า
ปึ๊กปึ๊ก
ของเลนเลยใช่ปะ
สองใช่ไหม
อ่า
หนึ่งสองสาม
โอ้ไม
อ่ะ ไปทางไหนเนี่ย
่ ทางนี้ไง
มา
ออกเกมกูมันไอ้นี่เลยวะมัน
แหลก
reaction ช้าไปเลยอ่ะเออ
แหลกเออมันช้ามาก
อ๋อก็ต้องอ๋อเบอร์รี่อ๋อ
มันไม่เข้าแล้วอ่ะ เกมแม่งเอ๋อไปแล้ว
รอกันรอกัน
เกมมันเอ๋อไปแล้วเกมบอกมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปเอาเก็บให้มันครบก่อนเถอะ
เออ
เอามา
เก็บจนตัวกิมฟ้าแล้วเนี่ยเฮีย
จะหมดวันแล้ว ไอ้เหี้ย
เอาตอนนี้ก่อนก็ได้มันไม่ยุ่งกับใครอ่ะ
เอา
เอาต้นบนนี่กัน
ต้นบนก็เอาละ
เพราะว่ามันมันชอบเลมไปโดดล่างอ่ะ
หนึ่งสองสาม ไม่ต้องสนนะเว้ยถ้าคนอื่นยืนอยู่ข้างหลังอ่ะมันดีเลย
ไม่สนอยู่แล้วไป ยาวเลยยาวเลยอันนี้ยาวเลย
โอ้โหเฮียเป๊กหล่นอยู่ที่พื้นเต็มไปหมดเลย
จริง <laughs> อัญมณีสีน้ำเงินว่ะ เอ๊ะถึงละ
โอเคมา
เอาแล้วทำไมมันเบิ้ลไปข้างล่างเอา
เอาทีละแถว
อ๋ออ๋อแม่ง
โอ้โห
แม่ง
กูวิ่งไล่ลูกวิ่งไล่ลูก
ไอ้ข้าวไอ้ข้าวรูดได้คนเดียวเลย
เออเข้าวิ่งรูดได้คน
ของ
เออ
เดียวอะ เนี่ยตรงนี้อีกอะ
ของเยอะจัด
ในตัวกูมีสามร้อยสี่สิบเก้าอันแล้ว
ไอ้เหี้ยตอนนี้กูสองร้อยเจ็ดสิบ
เกินไป กูมีร้อยแปดเก้าเอง
มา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 ต่อ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยวิธีคือเอาเอาหน้าชนสปริงเกอร์ไปก่อนเว้ย
เบิ้ลไปเลยเบิ้ลไปเลย
ให้มันอยู่สุดของข้างบนอ่ะอ่าแล้วก็มา
อ่ะแล้ว
หนึ่งสองสาม ทำไมมันยังเก็บโดนข้างล่างอยู่อีกวะ
จะไปรู้แล้ว นำมาแล้วเนี่ย
อืม กูเก็บแถวเดียวนำไปแล้วเนี่ยกูเห็นว่ากูยืนนิ่งไปแล้วนะ
เออพวกมึงอะนิ่งอะช้าเนี่ย อู้งานเหรอฮะ โอ้ยปอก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 
ยังไรเก็บกัน
เอออ๋อ
ว้าว
เนี่ยกูเห็นว่ามึงแบบนิ่งซะละ
เกมมันเอ๋อไปแล้วเว้ย
มัน หลุดเซิร์ฟเรียบร้อย
สรุปหลุดเซิร์ฟเก็บใหม่อ่ะฮาเลยอะ
ไอ้เหี้ยเทนยังเก็บต้นที่ไม่มีบลูเบอร์รี่ได้อยู่เลยเมื่อกี้
เออกูก็เห็นไอเทียแบบดีเลยจัด
ยังไม่เก็บจากพื้นเลย
มามามาเก็บ เก็บไปต้นเดียวๆนี่กันมา
ว่า ตรงพื้นนะไม่เก็บไว้ข้าว
เดี๋ยวค่อยตอนเดินไปก็อันนี้มึงเก็บแล้วเนี่ย
เออ เรียบร้อยอ่ะ
เอามามาต้นเดียวๆนี่กัน หนึ่งสองสาม
โอ้โห
โอ้ก็ต้นเดียว เอาตรงนั้นอ่ะโอเคได้เลย
ยังไงมันก็คงเบิ้ลข้างบนหรอมั้ง
อ่ามาหนึ่งสองสาม
นั่นไง ไป
โอ้แม่งเบิ้ลสามแถวเลยทีนี้
สะอาด ดีเลยดีเลยเอาเอาให้มันหมดหมดเลยทั้งนั้นจะเบิ้ลก็เบิ้ลให้หมดอ่ะ
ว่ามันก็บึ้งบึ้งอยู่นะต้นเดิมมันก็บึ้งบึ้งอยู่นะ
เออ ก็บึงบึงให้หมดเลยบึงบึงให้หมด อืมโอ้โหอันนี้เป็นความสามัคคีโคตรๆเอา ยาวเลย skill farming เวลสิบแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ้
โอ สวรรค์สวรรค์
เหี้ยสะใจสัตว์
เอามา
อ๋อ
farming เวลสามชัวร์เอ้ยยี่สิบ
มามามา
ไป
อ่ะชนชนสปริงเกอร์เลยถ้างั้น โอเคหนึ่งสองสาม
ไปฟินฟินกันไป
พวกมึงคือมีท่าจับกันหมดใช่ไหมท่าจับบลูเบอร์รี่
ได้ได้
ใช่ใช่มีมี
ถ้างั้นแสดงว่าได้
ได้เยอะเนี่ยสี่ร้อยวันแล้วเนี่ย
โอเค อันนั้นเก็บครบหมดยัง
เฮ้ยหมดแล้ว
ดูวิ่งดู
พริกโตยังอ่ะ
ไอ้เหี้ยจะหมดจะหมดวันแล้วอีสัตว์จะไม่ทำหาเลย
เอาใส่กล่องนี้เอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาใส่กล่องนี้โล่ง
เอาเอาเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยปั๊มเหรอ
ๆมีกี่อันนะทั้งหมดอะวิเชียนดูหน่อยดิให้วิเชียนขาย
นี่ประมาณพันหก
อืมอืมอืมโอ้โหเก้าเก้าเก้าไอ้บ้า
โอ้โห
ตอนนี้มีเก้าเก้าเก้าสองกองกับอีกหนึ่งร้อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ดาวดาวทองเราจะเก็บไว้ทำเบียร์ไหม
เอาอ่ะ
เอ้ยทำไวน์ไหมเก็บไว้ก่อน
ส่ง bundle ส่ง bundle แล้วก็ทำไวน์
ส่ง bundle อันหนึ่งทำไวอันหนึ่ง
ก็ได้
นะใส่
แหมไอ้เหี้ย
ดาวทองมีร้อยเจ็ดอัน
ฟอกเงินยังไม่พอเดี๋ยวดีฟอกบลูเบอร์รี่เอาแล้ว
โอ้ยรอดูพรุ่งนี้เลย
ไอ้กิมถึงก็ต้องกลับเข้าดิส
เฮียแบบเดี๋ยวพวกมึงต้องหนึ่งสองซับแน่ๆไอ้เหี้ยกูเข้าดิมาก่อน กูรอเซอร์ไพรส์อะว่าวันเนี้ยเราจะได้กระเป๋ากันทุกคนไหม
ล็อบสเตอร์ห้าตัวซื้อป่ะ
เฮ้ยซื้อดิ
เจ็ดร้อยล็อบสเตอร์ซื้อนะ
ซื้อดิ
ซื้อมาตัวหนึ่งล้านเจ็ดร้อย มิ้วมิ้วไอ้ยมี battery pack อันหนึ่งสองพันห้าแต่ยังไงเราก็ต้องผลิต
ไปเร็ว
เฮ้ยเราต้องเอา pale ale เอา
อยู่ดีอะไม่ซื้อแล้วกัน
pale ale ไปให้แพม
ปลูกแล้วเนี่ย
ปลูกเยอะๆเลยนะ
ปลูกเยอะมากเลยเนี่ย เป็นแถวเลยเนี่ย
พี เอ เราไอ้นี่ได้นะบ่มเองได้
ใช่ผมเองได้เราก็ปลูกอยู่เนี่ยปลูกไอ้ต้น ต้นอะไรวะต้น hop ป่ะต้องใช้ hop
ใช่ต้องใช้ฮอป
ก็เนี่ยทำไปแล้ว
แล้วก็ทำเค้ก
ฝากรดน้ำตรงใกล้ๆ greenhouse ให้หน่อยดิ มีไม่กี่ดอกอะ
ได้เฮ้ยหรือเราจะใส่ไอ้นี่ก่อนไหม
ใส่อะไร
ใส่ bundle รถบัส
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะใส่มันดูดิ
ไอ้เหี้ยกิมเดินไปซื้อกระเป๋าแล้ว
รดน้ำ รดน้ำให้ด้วยนะ
ตรงไหนอะ
ตรง greenhouse อะ ริมบ้านกู
อืมลง greenhouse เหรอ อ๋อรถรถอยู่นี่ว่ะ
ฮัลโหล
ไหนดูสิ
ไหนมีซุ
กูจะบอกว่าเดี๋ยวหมดวันนี้กูพักก่อนนะ
อ่าโอเค
อ่า แล้วพวกเราจะพักไหม
ไหนดูสิ
ได้หมดอะ
ไหนดูสิมึงจอดำอีกแล้วนะถ้าวันนี้มึงมึงน็อกอ่ะ
เมื่อไหร่จะได้ดู เออ
โอ้ยมาเวลหก
ฟาร์มเวลแปด
เฮ้ย
โอ้โห เป็นแสนโอ้โห
เป็นแสนเป็นแสน
โอ
บลูเบอร์รี่เก้าเก้าเก้าได้ห้าหมื่นว่ะ
้
เย็ดเก้กูขนลุกหุ่นเหี้ยเอ้ย
เอ้ยเล่นแหละ
ไม่ต้องปลูกผักไม่ต้องปลูกผักแล้วกูว่านะซื้อรถเลยดีกว่า
ซื้อรถเลย
เออ
รถแทรกเตอร์
เฮียเป็นเจ้าสัววะเนี่ย
เหรอ
เหี้ยเหมาเหมาซื้อของโจจ้าเลยดีกว่าไอ้ไอ้ต้นมึงปลูกไอ้นั่นไหมต้นแอปปงแอปเปิลมาทำ bundle ไหมเอาเลย
ต้นไหนวะ
โอ้โหรวยรวยรวย
โอ้ ย นอนแล้วเงี้ย
โอ
อ๋อ้ ตัง
วันนี้รวย
โอ้โอ้ข้างล่างข้างล่างพริกเกิดอีกโอ้ยรวยไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเอาต่อเลยต่อเลย
โอ้ยโอ้ยรวยไม่ไหวแล้วโอ้ย
ไม่ต้องพักแล้วต่อ
ไม่ไหวโอ้ย
ต่อเลย
ต่ออีกแล้ว เฮียกลัวนะพี่เก็บเก็บเลยไอ้สัตว์จริงๆนะ
เอานะหนึ่งสองซ้ำสูตรสำเร็จ
เออลูกซ้ายลูกขวาเอาเฮียนิว
อ่า
เอา
รัน
เฮ้ย
ต้นเนี่ย
อ่าหนึ่ง
หนึ่งสามสอง
อะไรของพวกมึงเนี่ย
แล้วไม่ต่อกันแล้ว
เก็บๆไหม
เออรออะไรกันอ่ะ
เออ
เอาใจเย็น
เอา
หนึ่ง
ใจเย็น
สองเอาต้นนี้ยังไม่ได้เก็บเลย
เอามันเก็บไปแล้วเนี่ย
เอา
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 เอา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 
หนึ่งสองสาม
เออตังมาแล้วสามัคคีแตกเลย เอาไงเอาไง
เอออย่าเพิ่งเก็บเฮ้ย
ทีละแถวทีละแถว
อ่าทีละแถวทีละแถวเอา
ไอ้เหี้ยใครมาเก็บเรื่อยๆเลย
ใครมาเก็บไว้เนี่ย
หนึ่งสองสาม
Among Us
โอ้โห ทีละแถวนะทีละแถว
เออทีละแถว หนึ่งสองสาม
โอ้โหพลิกทะลัก เฮ้ย ไข่เบิ้ล
ไออีกแล้ว
เอา พี่กิม
ไอ้กี หนึ่งสองสาม
เออ อ้ายกว่าจะเสร็จ
ไอ้เจ้าของสวนไร่พริกยังใจร้อน
อืมอย่าลืมไปซื้อกระเป๋าด้วยแล้วกัน
ได้ได้
กูจะไปซื้อรถเมล์เลย
เอออยากกูเราบอกเออเดี๋ยวกูแวะไปกดรถเมล์ให้เฮีย กูอยากอยากเห็นตังค์รถรัวๆได้ไหมเฮ้ยกดรถมึงมึงมึงเลย เชี่ยทำบ้านยังไงทำบ้านไหมพอทำไงซื้อดิโอ้โห
เฮ้ยรู้สึกมันจะได้ Lightning Rod หรือเปล่าถ้าบริจาคอะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกู
น่าจะได้นะ
ซื้อบ้านหลังไอ้นี่ใหญ่ขึ้นแล้วกันเพราะว่าจะกูทะกูไอ้นี่ได้แล้วอะทำชีสได้แล้วอะ
ฝากวายปะ เอ้ยเชี่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอะไรได้แล้วนะ
ชีส
อีส
ชีส
โซเฟียต้องการ hot pepper
เฮ้ย กูเพิ่งส่งขาย
เฮ้ยโซเฟียก็ทำงานฮอปพิเตอร์
เอ้ยมันมันดึงออกมาได้อะล่าล่าสุดเอา
เอา
ล่าสุดเอาอะไรไปขายอะมันบอกว่ามันจะให้ร้อยยี่สิบอะเพื่อเป็นรางวัลจาก
อ่ากูเอามาแล้วสามอันเนี่ยเอา
เอาต้องเอามาสี่อันดิ
เออ
เอาเออว่ะ
รับดีล ฉันจะจ่ายให้เมื่อนำมันมาให้
ซื้อกระเป๋าซื้อกระเป๋า
ฉันอยู่ในร้านค้า อ๋อโซเฟียบอกมันอยู่ในร้านค้า
ร้านไหนอ่ะ
ร้านค้า
มาซื้อกระเป๋ากันทุกคน
มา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 
ไม่รู้
นั้นขายดาวเงินเป็นอันสุดท้ายด้วยเนี่ย มา quest โซเฟียกันเหรอ รับภารกิจก่อนนะรับภารกิจก่อนนะ
รับภารกิจมาแล้วแล้วโซเฟียอยู่ไหนวะ
เออรับกูอยู่ตรงพีแอร์เนี่ย
ร้านค้าไง
เพื่อนๆกูมีอะไรให้
อะไรอ่ะ
มันได้ Lightning Rod แน่เลย
ชัวร์
ไม่ไม่ดีกว่า Lightning Rod อีก
แบตเตอรี่เหรอ นี่ไง
เย้เย้วาย
เอามาเอามาเอาพริกมา
เอาเดี๋ยว
โอ้ my god
โอ้ย
ในที่สุดเราก็ต้องตึงตึงกันอีกแล้วไม่ได้เราต้องเป็นตึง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 หนึ่งสองสาม
เออ เออต้องตื่นดึงหนึ่งสองซ้ำอีกแล้ว
ทำไม
เก็บพริกมา
หนึ่งสองสาม
ได้อะไรวะ
เก็บพริกมา เอาแล้วเทียนอยู่ไหน
กำลังเดินออกมาจาก
ไปเชิญขึ้นไปซื้อกระเป๋าก่อน
เดินมาละ
เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อ นี่นี่
ดูบนมือดูบนมือกูเสียแทน
โซเฟียคือใครวะ
อ๋อไอ้เครื่องนี้เหรอ
เอาละได้
ใครคือ
เฮ้ย Lightning
เวลา
โซเฟียวะ
Lightning Rod ก็มี
แล้วแล้วอยู่ไหนอะ
โซเฟียลองตามกูมาเผื่อเจอ
เออโซเฟียแบบกระชับ
ซื้อเป่าแล้วเรียบร้อย
แม่ง
ฟู
ทำแม่งเล่นซะตอนนี้แบบไอ้เหี้ยไอ้ข้าววาร์ปเลยตอนเนี้ย
ไหนวะข้าวอยู่ไหนวะ
เออ
เออไอ้เหี้ยข้าววาร์ปไปวาร์ปมา
ไอ้ข้าวมันวิ่งลงมาบ้านโซฟี
โซฟีเฮลเว้ย
แบบกระชับ
ครับเลย
นี่ไงโซเฟีย
อยู่ไหนอยู่บ้านเหรอ
อยู่ฟาร์ม
เดี๋ยวพริกยัดปากมึงมานี่
เฉยเอาพริกยับปากเดี๋ยวมึงเจอหมัดยัดหน้า
ยัดปากคุยกับหมัดกูเปล่าโอตี
มึงอะคุยกับหมัดกูเปล่า
ร้อยยี่สิบ เฮ้
สัตว์ว่าเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่คือทำ bundle ทุกอย่างแล้วยังเหลือไอ้นั่นอีกเหรอไอ้ไอ้กิมมึงวางได้ป่ะตรงเนี้ยปั๊มแม่งตรงนี้เลยโชว์โซเฟียไปเลย
กูไม่ กูไม่มีนั่นอ่ะกูไม่มีอุปกรณ์
เอ้ยกูมีกูมี
อ้าว
เอาเอามาให้ก่อนนะ
อะโยนไม่ได้นี่หว่าลืม
มันโยนให้ไม่ได้
กลับไปที่บ้านต่อไปบ้านนี้ก็กลับได้
เออไปไปปั๊มตาเนี่ยแหละธุร
มินี่อ่ะ
ธุรกิจลับ
ผมใจกันเดิน
กะจะปั๊มโชว์ซะหน่อยว่าคนฉลาดเขาใช้กันอย่างนี้
เออ
เออพร้อมแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่เอาสักร้อยอัน
แล้วแล้วแต่
เฮ้ยไม่เอาอันนี้กันไหมอันนี้กัน
อันนี้ก่อนนี้ก่อนจำเป็นจำเป็น
อันนี้ก่อนนะ
อันหนึ่งสองสาม
โอ้โอ้ โอ้ฟินโอ้
ก็อยู่ในตัวกูสี่อันเลยเหรอ
เออเอาเลยเอาเลยเรื่อยๆเรื่อยๆวางเลยใครมี
เอาใส่วาง หนึ่งสองสาม วางแทนวางแทนรั้วได้เลยไอ้เหี้ย
จริง
หนึ่งสองสาม โอ้โห หนึ่งสองสาม
อืมอร่อย
หนึ่งสองสาม
อืมซ้ำหลายรอบเลยเกิน
เออ
เอาวางวางหนึ่งสองสาม
ดีจริงๆเอ้า
หนึ่งสองสาม
อ้าว
หนึ่งสองสาม
ทำไมมันหัน
เอาสักยี่สิบอันพอมีกี่อันแล้วน่ะแต่ละคน
มีสี่อัน
กูมี
ก็มีห้า
ทำไมมันไม่ตีให้วะมันหันไป
พวกพวกมึง เลยได้ปะเพื่อนกูมันเรียกจะเรียกว่าอะไรแล้ว
ได้ได้ได้
อ่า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 
เฮ้ยสามเท่าสามเท่า
เอามาหนึ่งสองสาม
เอ้าทำไมมันตีไปทางนู้นนะด้านนี้ด้วย
หนึ่งสองสาม
เออ
พอยังพอยังกูมีสิบสามแล้ว
เรื่อยๆเรื่อย
โอเคกูมีเจ็ด พอแล้วพอแล้วยี่สิบอันพอ
ๆอ่ะ โถเอ้ยปั๊มขาย
โอ้ยี่สิบสี่อัน
อันนี้ร้อยอัน
เออ
โอ้เยอะไป
เอาเท่าไหร่เท่าไหร่ไก่เกลี่ยกันก่อน
สักสามยี่สิบสามสิบอันก็พอแล้ว
สี่สิบว่าไงครับคุณเตียน
เออ ได้เลย
อ่ะก็ได้ก็ได้แล้วแต่
สี่สิบนะสี่สิบโอเค
หนึ่งสองสาม
อ่า
หนึ่งสองสาม
เอา เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสองฮะ
เดี๋ยวมันทุกอย่างหยุดนิ่งหนาวละชิบหายแล้ว
แย่ละมาเทละปั๊มก่อนก็ได้
จีเอ็มแบนละ อ่ะปั๊มไปเลยปั๊มไปเลย ลาก่อนทุกคน
หนึ่งสองสาม
มึงยืนมองตากันแล้วก็หนึ่งสองซ้ำ
เออก็ยืมหกพันคืนแปดพันได้
โอ้ยอัญมณีมหาศาล
ธุรกิจค้าเล่เถื่อนไอ้เชี่ยทำไมยิ่งเล่นอ๋อมันมีซ่อมเนาะ
ใจแล้ว เดี๋ยวเราไปทะเลทรายกันไหมหรือว่าไว้ครั้งหน้า
เนี่ย ไหนๆซ่อมแล้วเดี๋ยวกูไปเลย
เอ้ยไปด้วย
การทำฟาร์มเลเวลแปด
ฟาร์มเวลเจ็ดเลยวะ
กู
เอาฟาร์มเวล
ยังไม่
ทำเค้ก
แปดเหรอ
กูทำเค้กได้แล้วอ่ะ
โอ้ยขอหน่อย
งั้นเดี๋ยวกูไป ซ่อมไปสร้างไอ้นี่เลยนะสร้างบลู ไม่ไม่ดิเรียกว่าบาร์
เออสร้างเล้า เล้าหมูเลย
เอาเลยอยากทำอะไรทำเลย
เอ้ย ไอ้ ไอ้ข้าวมึงมากับกูด้วยได้ปะเราจะสร้างทีเดียวสองอย่างเลยอะ
อ้าวกูโดนแบนอีกแล้ว
โอ้เทียนทะเลทรายโคตรกว้างอ่ะแล้วแม่งมีของป่าให้มึงเก็บเต็มไปหมดอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวดิ ของมะพร้าวด้วยนะ
เดี๋ยวแม่งไล่เก็บเลยแม่งโคตร
เดี๋ยวเก็บมะพร้าวไปให้แล้วกัน
ยาว
ขอบคุณมากเดี๋ยวกูก็ลงไปแป๊บนึงขอหาโซเฟียก่อน
วิ่งลงมามีอีกตึมเลยไปเทียนซูมออกให้สุดนะ
สมกับเป็นทะเลทราย
ค่ารถเมล์เท่าไหร่เนี่ย
ห้าร้อย
ห้าร้อยเลย
ไม่ระคายตังค์
ห้าร้อยเลยเหรอพี่
กูไม่เจอดันอ่ะดันอยู่ไหน
อันยองฮาเซโยปาแพม
อ๋ออยู่นี่
ไอ้
ไอ้ข้าวเดิน
ล่างเหรอ
อ่าไม่ไม่ละนี่นี่ก่อนเนี่ย
เอานี่ไง มึงลงไปเก็บมาหมดยังอ่ะ
เออกูไปกินมาหมดแล้ว
เอ้ยไปทะเลทรายดีกว่า
มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ใครอะ
มึงเอาเลยกู
มาเทียน
ไม่ลงดันเดี๋ยวกูตกปลาหน้าไอ้นี่ปลาทราย
เออเอาเอาไอ้นี่ให้หน่อยดิ sandfish มาถึงก็อู้บันไดสองอันเลยเอาไหนดีเนี่ย ขวาก็ร้ายซ้ายก็ดีเอา
ไอ้ที่ปากเทียนเขาเหมือนแจ็คกี้อะไร
มีโอ้หลุม ลงไปเลย ห้าชั้นโอ้
ไปชั้นเดียวกับกูเลย เฮ้ยมันมีมันมีสัตว์ที่ทำลายจุดอยู่เว้ย
กูลงไปแล้ว อ้าว fuck
ก็กูถึงบอกไงชั้นเดียวกับกูเลย
ฉันเกลียดแก อุ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอีปลาไหลแน่เลย
เหมือนลุง เฮ้ยไม่มีทางลงต้องขุดหานี่เฮ้ย เหมือนลุงแม็กเหมือนลุงแม็ก
ช่วยกันช่วยกันเออเฮ้ย
เฮ้ยหลุม
นี่เอาหลุมดีกว่า
บันไดดีกว่าบันไดดีกว่าไหม
ทำไมอ่ะ
มันจะได้ลงไปด้วยกันนะ
อ่า
เออกูตกได้พีระมิด
ฮะ
ดีคอล
คืออะไรวะ
มันเป็นตอนแรกตอนตกเข้ามาเป็นกล่องของขวัญ พอกดคลิกปุ๊บแม่งกลายเป็น
อ่า
อ๋อเป็นเฟอร์นิเจอร์สามารถวางในบ้านคุณได้
ไปหลุมลงเลย
เรือจะหมดแป๊บนึง
โอ้สามชั้น ฮะมึงลงมาชั้นเดียวกับกูด้วย
เอาก็สามชั้นวะล่ะ ชั้นเดียวกัน หลุมเดียวกัน